ครับสวัสดีครับสวนณรงค์บอนสีครับวันนี้ก็ แนะนำนะครับแนะนำนำเสนอนะครับ ตัวต่างๆนะครับที่ทางสวนเรามีแล้วก็ตั้งใจจะเก็บเอาไว้พันแม่พันธุ์ระยะยาวเลยนะครับ ครับเริ่มด้วยต้นนี้นะครับต้นนี้เป็น ลูกไม้นะครับลูกไม้กำลังรอตั้งชื่ออยู่นะครับทำจำนวนอยู่นะครับรอลูกเขานะครับรอลูกเขาให้ โตกว่านี้หน่อยหนึ่งครับลูกเหมือนแม่นะครับลูกเหมือนแม่ไม่ต้องมากนะครับก็แค่10 ต้นนะครับได้10 ต้น10 ต้นก็ จะมีชื่อนะครับมีชื่อตั้งเองนะครับไม่ต้องไปขออนุญาตอะไรนะครับตั้งเองนะครับ เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ด่างนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างเพื่อน มีเบ็ดด้วยนะครับมีเบ็ดด้วยนะครับนี่ครับ นะครับแต่ละใบของเขาไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับมาในนามของลูกไม้นะครับลูกไม้ไม่ทราบชื่อนะครับไม่ทราบชื่อต้นนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้ตัวนี้ก็ มีลูกแล้วนะครับตามจำนวนลูกก็ออกมาแล้วครับแบ่งไป5-6 ต้นแล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับ ครับตัดไปครับ ตัดไปเป็นต้นนี้นะครับเป็นต้นนี้ครับเป็นชมพูทวีปนะครับชมพูทวีป นะครับ หนึ่งในตัวเรกตัวหนึ่งนะครับ ชมพูทวีปครับ นะครับ ครับต้นนี้ครับยังเล็กอยู่นะครับยังเล็กอยู่ต้นนี้ครับเมืองพัทยาครับเมืองพัทยานะครับสายหวานนะครับสายหวานเมืองพัทยานะครับ นะครับ แล้วก็มาต้นนี้ครับ นะครับ อัปสรสวรรค์ครับอัปสรสวรรค์นะครับต้นนี้ก็ แจ่มน่าดูครับแจ่มน่าดูต้นนี้ครับอัปสรสวรรค์ครับ นะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับที่สวนณรงค์บอนสีกำลังขยายพันธุ์ตามจำนวนอยู่นะครับ ต้นนี้โดนแล้วครับโดนแล้วนะครับต้นนี้เป็น นพข้าวนะครับนพข้าว นะครับ1 ใน 13บอนเทพนะครับอยู่อันดับต้นๆเลยนะครับเนี่ยนะครับนพข้าวครับต้นนี้ไม่มีหัวแล้วครับ นะครับแต่เขาก็ฟื้นแล้วนะครับเราก็เก็บแม่ไว้นะครับเก็บแม่ไว้นะครับฟื้นแล้วสังเกตจากนี้ครับโหลดใหม่มาแล้วนะครับ โหลดใหม่มาแสดงว่าระบบรากของเขาเดินดีแล้วนะครับ นี่ครับนพข้าวครับอีกหนึ่งของความภาคภูมิใจนะครับต้นนี้นะครับ นพข้าวครับกำลังจะมีลูกบำแบ่งนะครับ ครับต้นนี้ก็สองต้นนี้ครับสองต้นนี้ก็ ไม่ต้องนำเสนอเยอะนะครับสองต้นนี้ครับชายชนในตำนานนะครับ <laughs> นะครับก็มาที่ ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็มีลูกแล้วนะครับเพชรเจ็ดสีนะครับเพชรเจ็ดสี นะครับเพชรเจ็ดสีนะครับ หลากหลายมากนะครับสำหรับต้นนี้นะครับหลากหลายสีสันนะครับหลากหลายสีสันโหลดใหม่เข้ามานะครับนี่ครับเพชรเจ็ดสีครับ ต้นนี้มีลูกแล้วนะครับเราอีกแป๊บเดียวนะครับอีกไม่นานก็จะเอามาแบ่งปันกันครับ ครับอีกหนึ่ง13บอนเทพครับต้นนี้นางรักสดทีวีครับ นะครับต้นนี้ก็โดนแล้วนะครับ ต้นนี้ก็โดนไปแล้วนะครับโดน ตัดหัวไปแล้วครับ <laughs> นะครับรอลูกนะครับรอลูกทำจำนวนกันนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งครับเกือบจะเป็นซิริปอนแล้วครับแต่น้องไม่เป็นนะครับไม่เป็นนะครับเป็นลูกของชายชนนะครับเป็นลูกของชายชนนะครับต้นนี้ ครับโตช้าหน่อยหนึ่งครับเพราะสีแดงของเขาเยอะนะครับขาดอะไรนะครับขาดสีเขียวในการปรุงอาหารนะครับในการสังเคราะห์แสงนะครับก็นะครับมีเขียวมาแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ครับ ชายชนครับ นะครับ เป็นไม้เก็บอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับต้นนี้ครับภูมิใจนำเสนอครับ นี่นะครับ บอนสีธาตุบางแก้วกับธาตุบางแก้วนะครับเป็นตัวที่ทางสวนเราครับทางสวนเราไม่มีนะครับเพิ่งจับมาตัวหนึ่งครับตั้งแต่เล็กๆนะครับตั้งใจนะครับเต็มที่เลยนะครับสำหรับต้นนี้ครับยังไม่มีจำนวนนะครับยังไม่มีจำนวนนะครับต้นนี้ค่อนข้างแรงหน่อยนะครับค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ ครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับเลี้ยงไม่ยากดูหลอดนะครับเขาจะ ใบนี้นะครับยังไม่คลี่เต็มที่นะครับโหลดใหม่ตามมาแล้วครับโหลดใหม่ตามมาแล้วนะครับ ออกทุกวันนะครับออกตลอดเวลานะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเขาก็จะเป็นบอนอีกประมาณ3 เดือนนะครับจะบอนเป็นบอนที่โตเกือบเต็มวัยนะครับสำหรับตัวนี้ครับธาตุบางแก้วครับ นะครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับจากสวนณรงค์บอนสีนะครับดูในมุมกว้างนะครับมุมกว้างเก็บภาพสวยๆไว้ครับ ครับ ชอบต้นไหนกันบ้างครับสำหรับ เจ้าของสวนเองนะครับชอบทุกต้น <laughs> ครับขอบคุณมากนะครับฝากติดตามมาด้วยนะครับในนามของสวนณรงค์บอนสีครับสวนบอนสีไม่ใหญ่ไม่โตนะครับเล็กๆนะครับตั้งอยู่ริมถนนนะครับอยู่จังหวัดตรังอำเภอรัศดาจังหวัดตรังครับ ริมถนนบ่อล้อลำทับนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ